สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเทศกาลศิลปะการแสดงนิพนธ์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องของผม ผมกำกับเป็นเรื่องสุดท้ายนะครับ ชื่อเรื่อง The Arkansaw Bear ในวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยว่าวันสุดท้ายจะเป็นยังไงบ้างครับ ไปเลยกับตึกคณะศิลปกรรมศาสตร์
พี่แบบพี่แบบ ไปแค่
หญิง
เพื่อนฉันทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลสำคัญสำคัญ เช่นพระราชา พระราชินี เป็นบุคคลระดับผู้นำ ท่านประธานาธิบดี ท่านเอกอัครราชทูต ฉันยังได้รับเชิญเป็นแขกบ้านแขกเมืองของหลายประเทศทั่วโลกชนะ แม้กระทั่งประเทศจีน ยังเคยเชิญฉันที่ฉันไปสอนพวกหมีแพนด้ามันเต้นระบำ แต่มันเต้นไม่ได้ เอาเป็นแต่ซึมแล้วก็เกาะต้นไผ่อยู่งั้น
อย่างนี้ปะคะ
นั่นเป็นเหรียญที่ฉันได้รับขณะที่มีสงคราม ฉันได้เต้นรำให้เหล่าพวกทหารหารดู
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าหญิง เป็นเจ้าหญิงที่สวยงามมาก
มีชื่อว่าเลทีเซีย
เออหมีหมีตัวหนึ่ง
มีนักเต้นรำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก
ใต้ต้นไม้ที่ร่มรื่น
ยังไม่ร้องค่ะอย่าเพิ่งแตกตื่น ก่อนจะร้องเพลงนะคะพูดอะไรกับแฟนคลับนิดนึงค่ะ พูดได้ดีมากเลยค่ะ
ในฐานะที่เอ่อเกิดเหตุขัดข้องนะครับ ก็ ตัวเองก็จริงๆก็ได้อยู่
เป็นอะไรกับการไฟฟ้าคะ
อยากจะช่วยตรงนี้ครับว่า เวลาที่
ช่วยซ่อม
ก็ไหนๆก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับก็เดี๋ยววันนี้ อยากจะร้องเพลงให้ฟังสักเพลงหนึ่งครับ
ขอมอบเวทีให้กับนะคะเดอะสตาร์ค่ะ
อยู่กันคนละภพ เหตุใดน้อจึงได้พบสบตา หรือบุญเก่า เราเคยสร้างมา คล้ายดังว่าจิตใจสองดวงเคยตรงกัน
ดูไมค์ ไมค์ลอย
ถ้ามีใคร
มันเอามา
บนฟ้า
มันอยู่ที่นั่นน่ะลำโพงอะ ไม่ต้องไม่ต้อง
ขีดดวงชะตาเราสองต้องกัน
อย่างนี้ก็ดีแล้ว
ขออย่าเปลี่ยน ให้เจอเป็น
เห็นความเมจิกยังครับ
เอาละครับเอ่อ
ผมคิดว่า เล่นเล่นข้างบนหรือเล่นข้างล่าง หรือเล่นที่ไหนที่ไหน มันเหมือนกันพอโลกโลกนี้มันเป็นโลกของผมและโลกของนักแสดงและโลกของทีมงานทุกคน ที่จะส่งไปให้คนดูทุกท่าน เพราะฉะนั้นวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นก็ช่าง แต่พวกเรายินดีที่จะเล่นที่ไหนก็ได้ เพื่อให้ผู้ชมทุกท่านที่ตั้งหน้าตั้งตาตั้งตารอดูอ่าเราขอเราขอเสียงนิดนึงดีกว่าว่า คนดูพร้อมหรือยังครับ
แม่คะ หนูมาเยี่ยมคุณตาค่ะ ลูกจ๋า ก็ไปเยี่ยมคุณตาไม่ได้หรอกนะ แต่แม่คะทำไม ทำไมคุณตาจะต้องตายด้วย หนูจะหนีออกจากบ้าน หนีไปให้ไกล ไปที่โนนเขา ไปที่ต้นไม้ ต้นไม้ของหนู
คำอธิษฐานของหนูน่ะอธิษฐานว่าอะไรจ๊ะ ว้าว ยอดเยี่ยม
อินเดียหรือไง ไม่มีช้าง
ขอโทษนะคะ หนูบอกได้ค่ะว่าพวกคุณอยู่ที่ไหนกัน พวกคุณอยู่ที่มลรัฐอาร์คันซอค่ะ คือหนูหมายถึง หนูไม่เคยพบหมีที่เต้นรำได้มาก่อนเลยค่ะ ก็ทำให้ลุงหมี รู้สึกง่วงนอนมาก
ฉันมารับตัวหมีนักเต้นรำฉันมารับเขาไปที่คณะละครสัตว์
บอกตามความผิด ก็ผมเป็นหมีนักมวย
หมีนักชก
โอ้เอ๋ย เด็กน้อย ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลย
ดู ดูสิคะ มันกำลังจะสำเร็จแล้ว
วิบวับคืนนี้ฉันกับนางกระพริบวิบวับ ทำอธิษฐานให้น้อยถูกไป หาลอยมาเร็วไว ฉันจะกระพริบให้สมดังใจในคืนนี้ ขอบคุณครับ
มาหลบในกองฟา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 ง มาหลบในกองฟางฟางฟาง เบ็ดตกปลาคันใหม่ครับ
เร็วไป เร็วไป ลาก่อน เพื่อนรัก ขอบใจสำหรับทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง เวลาที่เธอได้ยินเสียงเพลง คิดถึงหมีแก่ๆบ้างนะ แล้วเธอจะพบว่า เวลาที่เธอผิวปาก เธอจะร้องไห้ไม่ได้ ฟัง
เสียงนกร้อง จะเช้าแล้ว
พระอาทิตย์จะขึ้นแล้ว ดาวค่อยๆเลือนหาย
เสียงนก
ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่อยู่เคียงข้างเรามาจนนาทีสุดท้ายของ